กดจุดเพื่อลดอาการอักเสบของร่างกาย สวัสดีค่ะ ช่องแพทย์จีนเอินเวย์ค่ะ คุณทราบไหมคะว่าในร่างกายเรามีปุ่มสำคัญปุ่มหนึ่งไว้สำหรับคอยกดเพื่อลดอาการอักเสบได้นะคะ จุดนี้เรียกว่าจุดเยี่ยเหมือนค่ะ อยู่ระหว่างง่ามนิ้วก้อยและนิ้วนางของเรานะคะ อยู่ตำแหน่งนี้ค่ะ กดไปจะรู้สึกว่าตื้อๆ ตึงๆ หน่วงๆนะคะ สำหรับคนที่เริ่มมีอาการอักเสบนะคะ อักเสบยังไม่มาก หรือยังไม่อยากจะใช้ยาลดอาการอักเสบ สามารถที่จะกดนวดจุดนี้ได้นะคะ ช่วยได้ดีมากๆเลยล่ะนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ครั้งละ สามถึงห้า นาทีนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีอาการอักเสบสามารถทำได้ไหม ขอแนะนำว่าควรทำเป็นระยะระยะค่ะ เพราะในความเป็นจริงเราไม่แน่ใจว่าในระบบร่างกายของเรามีส่วนไหนบ้างที่มีอาการอักเสบอยู่บ้างเล็กน้อยแล้ว ซึ่งเรายังไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะกดนวดเป็นระยะระยะเพื่อที่จะเคลียร์อาการอักเสบออกไปค่ะ โดยเฉพาะสตรีที่อยู่ในช่วงวัยทองนะคะ ร่างกายจะเกิดอาการอักเสบได้ง่ายค่ะ ก็สามารถทำเป็นระยะระยะได้นะคะ สำหรับวิธีการดูแลสุขภาพในทัศนะการแพทย์จีน หรือสำหรับปัญหาต่างๆที่อยากจะดูแลด้วยการใช้หลักการแพทย์จีน หรือยาสมุนไพรจีน สามารถปรึกษาทีมแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญของเอินเวย์ได้ค่ะ อย่าลืมว่าการแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์สามารถช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ